สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านพบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมค่ะ วันเสาร์ที่ สอง มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตคิวงานรายวันของน้องแอมนะคะ จบจากงานเมื่อวานที่ลพบุรีวันนี้น้องแอมมีคิวงานที่ระยอง วันนี้พบน้องแอมได้ที่งานเกษตรบ้านพ่อครั้งที่หนึ่ง มหกรรมการประกวดพันไม้และสัตว์เลี้ยง ศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดง ตามพระราชดำริ อ่างเก็บน้ำดอกทราย อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง เอฟ ซี แฟนคลับท่านใดอยู่แถวระยองหรือจังหวัดใกล้เคียง สะดวกก็เดินทางมาให้กำลังใจน้องแอมกันได้นะคะ ใครที่รักและคิดถึงน้องแอมตามไปให้กำลังใจกันได้ค่ะ ท่านใดที่เดินทางไปได้แอดก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับขับรถด้วยความระมัดระวังกันด้วย ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ ส่วนท่านใดที่เดินทางไปไม่ได้ ก็รอชมไลฟ์สด ถ้ามีการไลฟ์สดแม่แม่ เอฟ ซี ก็สามารถเข้ามาให้กำลังใจกันได้เหมือนเดิมค่ะ ใครที่ไปรับรองไม่ผิดหวังน้องแอมน่ารักมาก ร้องเพลงเพราะทุกเพลงเลย น้องแอมขึ้นเวทีประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ขอเชิญพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับชาวระยองและใกล้เคียง ไปให้กำลังใจน้องแอมกันเยอะๆนะคะ ไปชมงานเกษตรต่างๆในงานค่ะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากน้องแอมชลธิชา ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามเข้ามาให้กำลังใจ เอฟ ซี แฟนคลับที่เพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ